เฮ้ย ข้าวกูปีนี้คือแม่นงาม สมละตัว บ่ซื้ออันนี้มาใส่นี่เนาะ ใส่ปุ๋ยตะหมกโดนเมื่อกี้ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ตานั่นตานี่ก็บ่คัก โอ้ย มาใส่อันปุ๋ยอันนาทูเร่นี่ โอ้ย แม่นดีคักเด้อ
ปลูกแม่นั่นก็บ่งามจักปี ปลูกอยู่นี่มาหลายปี จนสิเฒ่าตายคานาแล้ว ก็บ่งาม เลี้ยงอ้อยห้อยอ้อยห้อยอยู่ ใส่ปุ๋ยใดก็บ่งามจักเทื่อ บัดนาอีจีดน่ะนะ ข้าวงามเอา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  เขียวอยู่ลืมๆอยู่ ใส่ปุ๋ยอีหยังวะ มันคืองามคักงามแน่ดิ อ้าย จะใส่ปุ๋ยอีหยังข้าวเจ้าคืองามคักแท้
โอ้ เขาโฆษณาบ่อยู่บ่ได้ยินบ่ล่ะ
เอ้า บ่ได้ยินแล้วเนาะ ข่อยสิฮู้ได้จั่งใด บอกข่อยแหน่เป็นหยัง
อู้ ตั้งแต่ตะเล็กแล้วก็นาทูเร่
นาทูเร่ เอา
ใส่ข้าวก็งาม ใส่ปาล์มก็งาม ผลผลิตก็ดีเด้
จะไปซื้อมาแต่ไสยาย เจ้าคือบ่มาให้ข่อยเบิ่งแหน่
เอ้า สมัครสิยาก เจ้าก็โทรสอบถามหรือสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่าย เขามีจำหน่ายทั่วประเทศ
เอา ปานนั่นติ นี่บ่ อุ๊ย
เออ นั่นละ
ปุ๋ยเคมี อาหารรอง อาหารเสริมนาทูเร่
เออ ปุ๋ยเคมีนาทูเร่ ตรากบดาวทอง ร่วงสด เมล็ดใส ให้น้ำหนัก บ่หักง่าย ขายได้ราคา สูตรเพิ่มน้ำหนัก ติดร่วง ต้องนาทูเร่ ตรากบดาวทอง โดยบริษัทกบดาวทอง จำกัด สนใจโทรสอบถาม สั่งซื้อได้เลยจ้า